เดี๋ยวหน้ารถ จุดเทียนจุดเทียน
Happy birthday to you.
ลงไปทีนี้ถือข้างบนถือตัวเลขมันดิ เออ
Happy birthday, happy birthday to you.
เออไป
Happy birthday to you.
ถือไปเลย
Happy birthday to you. Happy, happy birthday to you.
ไปแล้วสิเดี๋ยวมันละไหลหมด
Happy birthday
Happy birthday
Day to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday.
happy birthday to you. อ่ะ
อ่านแล้วนะ
โอเค
Happy birthday to you.
นับข้างบน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันเกิดลูกสาวครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
วันเกิดวาสนากิ่งขจรครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากก็
Happy
ก็
ก็
ไปที่คะ
Happy birthday นะคะก็
ไม่เปิดปากมั่งอ่ะ อ่าสว่างโล่
โอเคค่ะก็ Happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆก็
ยี่ลง
อื
อุ้ย
ม
ไม่เชอรี่แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่มีเค้กให้นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณแม่นะคะซื้อที่ซื้อเค้กให้นะคะแชร์เค้กช็อกโกแลตด้วยนะคะชอบมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเป่าแล้วนะคะไม่ช็อกโกแลตแล้วอ่ะ
ต่อเลยค่ะ
พี่อัดตรงไหนอ่ะ พี่อัดตรงไหนมันไม่ได้อัดนะ
อ่ะอันนี้อ่ะ
ไม่ไม่ ตัดไปเลยค่ะเพราะว่าเราเป่ามันเป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะลองเป่าค่ะ ลองเป่าใหม่ อ่านี่คือตัวอย่างของแมสที่มีประสิทธิภาพนะคะ
ไม่เป่าไม่ได้เลยนะคะ
แมสแบบนี้คือมีประสิทธิภาพนะคะทุกคน
การป้องกันได้เต็มที่เลยนะคะ
<laughs> ป้องกันเชื้อโรคเชื้อโรคออกได้แบบเต็มที่แน่นอนค่ะ
แบบว่าโอ้โห
โอเคถอดแมสค่ะ แล้วก็เป่าทำไมเป่าหนูเป่านะคะ
อืม
เอ้ยเป่าไม่ได้นะคะตอนนี้เราใช้แบบนี้
<laughs> อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
อ่าค่ะ
ขอให้น้องป๊อปมีความสุข
โอเคค่ะ
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
โอเคค่ะอาเป่า
ขอบคุณค่ะ ให้พัดลมเป่านะคะเพราะว่า
เป่าเอง
เดี๋ยว
อะไรปัง
จะลงลงเค้กค่ะ
อ่ะ ให้เกเผาดิ
โอเค นะคะ ทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเกดไดอารี่ไดอารี่อย่างเป็นทางการ
เอ้ย
แล้วก็ช่อง Popklin
ก็คือ
นี่อย่ามาถ่ายตรงนั้นดำแก่
ด้วยนะคะ
ใช
ที่ไม่ชอบถ่ายนะ
่ ก็คือนี่นะคะ
น่าเกลียดห้ามถ่ายเราเลย
อันนี้ก็คือเค้กที่เป่าไปแล้ว
จะไม่สุภาพดีไม่ต้องถ่ายแล้วพี่พี่จะมาถ่ายเยอะแยะแล้วยังไม่ถ่ายเลยถ่ายเค้ก
อันนี้
นี่จะสวยกว่า
ค่ะก็นี่ก็จะเป็น Popklin นะคะ จริงๆ คือตอนนี้มันเป็นเวลาทุ่มหนึ่งกว่าๆแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คือต้องแยกย้ายกัน <laughs> ก็คืออันนี้ก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งสิงหานะคะก็เป็น
แล้วหนูก็แท็กฉันไว้ด้วยนะ
วันแรกที่เริ่มต้นใหม่ของเป็นแบบเป็นต้น เป็นวันใหม่ของเดือนวันแรกเลยนะคะในเดือนสิงหาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้เดือนนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ต้องสู้นะคะ เราจะผ่าน อ่า ซีซั่นสามไปด้วยกันนะคะ โอเค
วันนี้ทุกคนเก่งมาก โอเคค่ะ ก็ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีหลังเนาะ
ใครร้องอ่ะ
พ่อ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาตัดเค้กกัน
กินเค้กก่อนแล้วค่ะ
ไปตัดเค้กกัน
ไงดีล่ะ
ไม่คุย
โอเคค่ะ
ก็อย่างนี้ไงรู้ว่าโอ้ยเฮ้ย
ทุกคนก็
ก็นี่ไงกลาง
ป่ามือใช่ไหม
มันจะได้ช็อกโกแลตสองลูกสองลูกใช่ป่ะ
เนี่ยเหลือข้างละ ข้างละสองเม็ดไงเออ
<laughs> ข้างข้างตรงกลางเราเขียนว่า Popklin นะคะทุกคนก็คือ ย่อมาจาก Pop klinkhajorn นะคะ ก็เป็นตามช่องชื่อ YouTube เลย
ตัดให้สุดสิคะ
นี่ พี่ป๊อปก็เป็นคนตัดเองนะคะ
YouTube ป๊อบกินนะคะ ไปหาดูความไร้สาระบ้างไม่ไร้สาระบ้าง
ตอนวันเกิดเก๋ปีนี้เก๋แค่ไปกินเลี้ยงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีเค้ก
โอ๊ย
แล้วหนูก็หั่นคนละครึ่งไก่เก๋ไปแล้วหนูหั่นให้แม่กับรถเนี่ยสามคนเนี่ยแม่ไปเอาที่ใส่ก่อน
แต่ว่ามีตังค์สด โอเคนี่ก็รอ เขาหั่นไป
โอ้ยบอกว่านั่งบนคุยกับไอ้เชิดอยู่ ทีนี้ว่าไอ้เชิดไอ้ยศมาหัวงง
เชิญ
มันติดไอ้นั่นอะ
ไอ้ยศไอ้ยศ
ทำไงดีอะ หั่นเลยค่ะ
อืมแปลกนิดเดียวเป็นไรหรอกลูก แปลกๆอย่างดีแล้ว
ก็น้อย
โอเค
มันเท่ากันเนี่ยสามชิ้น
เท่ากันเออมันก็ตัดไอ้นี่เท่ากันไง
อุ้ยชอบอะช็อกโกแลตเลยนะ
เราเราไม่เปิดไฟได้ไง
เฮ้
โอ้ เราจะกินช็อกโกแลต
อันนี้นะคะทุกคนเกะเอาเป็นอันนี้เพราะว่ามี
เราใส่อะไรกินอะไรอ่ะ
เอากินหมู
ตัว K ก็ย่อมาจากโอเกะก็คือเกะตัว
ไม่เอามันเหม็น
K เฉยๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็น P นะคะ ย่อมาจากป๊อป
อันนี้ของน้องเกะ
<laughs> โอเคเลย
อันนี้ของคุณป๊อปนะ
อืมเงิน